นี่นะครับก็คงไม่ ลำบาก มากเท่าไหร่สำหรับผู้ที่จะจะทำให้มันเสริมดวงชะตามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทำแล้วอย่างน้อยมันก็
<laughs>
มันก็เป็น
สบาย
สบายใจอย่างหนึ่งละสองมันอาจจะดีขึ้นจริงก็ได้แต่ว่าท่านก็ต้อง
ใช่
ต้องพยายามต้องแบบ นะทำดีทำบุญด้วยไม่ใช่ว่าทำแล้วก็จะหวังพึ่งเพื่อจะ เพื่อจะ ปลดเพื่อจะเคาะเพื่อจะเอาไงบางท่านก็อย่างเงี้ยครับแบบบางคนอาจจะโดนทายทักมาเออไปสะเดาะเคราะห์นะอาจจะไปทำแค่ครั้งเดียว ก็แนะนำว่าก็ทำได้ตลอดนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นว่าครั้งเดียวนะก็ทำได้ตลอดแล้วก็ ไอ้ทานศีลภาวนานะไหว้พระสวดมนต์ก็ยิ่งดีนะครับครูบาอาจารย์ นะของท่านก็จะได้ปกปักคุ้มครองรักษานะครับ
ใช่ ทำไปเถอะความดี
เออทำไปเถอะความดีนะเออความดีแล้ว
ดีกว่าทำชั่ว
ก็อยากจะไปเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว
หรือว่าไปขอพรทำบุญอย่างนี้
ไปขอพร เออไปขอพรก็ มีไหนบ้างหลวงพ่อ
พ่อทันใจ
อืมนะ
แล้วก็พ่อกวยแล้วก็หลวงปู่ศรี
อืม อืม
แล้วก็เจ้าแม่จามเทวี
อืมนะครับพาไปขอพรได้
ใช่
สำหรับผู้ที่สำหรับปีนี้ก็แล้วกันนะ
ใช่ สำหรับปีนี้ไม่ว่าจะนักกษัตริย์ไหนก็ตาม
เออ หลวงพ่อทันใจ